สวัสดีด้วยนะครับวันนี้วันนี้ก็พบกับ เอ็กซ์ พี อีกแล้ว เอ้ย วันนี้ก็พบกับ Truppelo two อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะไม่ได้มาสอนทำอะไร ไม่ได้มารีวิว Minecraft นะครับ แต่เราจะ มาสอนวิธีการทำ รูปประจำตัวของตัวเอง ขั้นแรกจะมี At First Kill นะครับ นี่เลยครับ สามารถหาโหลดได้ตาม App Store หรือ Play Store นะครับ เข้าไปปุ๊บ รอสักครู่นะครับ ให้คุณเลือกว่าผู้ชายหรือผู้หญิง คุณเลือกผู้ชาย มันก็ขึ้นมาให้รอสักครู่ครับ ขึ้นมาแล้ว คุณเลือกผู้หญิง ก็ขึ้นมา ถ้าคุณจะเอาทั้งสองก็ได้ มีหญิงสองหนึ่งหญิงหนึ่งชายหนึ่งหญิงสองชายสอง ก็แล้วแต่คุณแต่ผมตอนนี้ผมจะเอาเป็นชายหนึ่งแล้วกัน ตอนแรกคุณเลือกทรงผม ก่อนนะครับเอาทรงผมอะไร อืมเอาอะไรดีนะ นี้แล้วกัน นี่ก็คือเลือกสีผมนะครับเอาสีแดง นี่เลือกรูปหน้าแบบ นี้นี้เลือกผิวกายเอาอันนี้ <laughs> นี่ เลือกคิ้วครับ เอาเข้มๆเลย ต่อไปอันนี้เลือกตานะครับแล้วแต่คุณ <laughs> อันนี้ นี่ก็ได้ อันนี้เลือกปาก เย่แบบนี้เลย นี่ นี่จมูกครับผมขอไม่เอาแล้วกัน ถ้าไม่เอาก็กด อันนี้นะครับอันนี้เลือกเครา เลือกหนวด โอ้อันนี้เป็นเป่าวุ้นจิ้นเลยเฮ้ยแป๊บนึง อันนี้ฟันดำปีมาจากสมัยสุโขทัยเหรอเนี่ย เจ้าข้างล่างก็จะเป็นไฟนะครับ ไม่เอา และตรงนี้เป็นใส่แว่นตา นี่ นี่เลือกชุดครับ ฮ่าฮ่า มีหลายแบบเลย นี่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  นี่แล้วกัน นี่เป็นประมาณหมวก โห หมวกแบบโคตรอะ อันนี้มันเลือกถือ หลังนี้ นี่ลงอันนี้ ใช่ปะ ใช่ไหม อันนี้มั้ง นี่ละกัน นี่คือเลือกพื้นหลังนะครับ อืม เอาอะไรดี อันนี้ละกัน อันนี้ก็มีให้เลือก แล้วแต่ว่าคุณจะเอาไหม เอานี้ดีกว่า อันนี้เป็นที่พิมพ์ตัวอักษรครับ ก็ T R U P P E L O แล้วก็กด อันนี้เป็นแบบเป็นแพ็ค ไม่เอา แล้วทีนี้ก็กดเซฟนะครับ มันก็จะขึ้นเสียงแบบนี้ ทีนี้ก็เข้ารีล็อกนี่แกลเลอรี่ผมแล้ว นี่มาแล้วนะครับ โอ้โห ซูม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  ว้าว ได้แล้วอันนี้ก็ที่ผมทำนะครับ เป็นไง ง่ายใช่ไหมล่ะครับ ชอบกดติดละชอบกดไลค์ ชอบมากกดติดตาม ชอบที่สุดกดแชร์นะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็สอนเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับ